สวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมอันนี้เวลาสิบโมงครึ่งครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามสวนดาวเรือง ดาวเรืองที่ใช่โสมแดงบวกอะมิโนแต่เป็นสวนของใครเช่นเคยครับตามผมมาอีกแล้วมาเลยครับตามมาให้ไว ครับผมโอ้โหเห็นโน่นครับไม่รู้คนไหนเจ้าของสวนนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่อ่าชื่ออะไรครับแนะนำชื่อเกษตรกรรู้ใจครับ
อ่าผมชื่อสนอนามสกุลลิมพวบอ่าอยู่
อ่าแล้วอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ทองดีทองดีค่ะริมหัวเหมือนกัน
ทองดีแล้วครับผมแล้วอันนี้มันที่ที่ที่ไหนครับ
ที่นี่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ครับผมอันนี้จังหวัดชลบุรี
ครับผม
แล้วอันนี้อ่าพี่ ได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาฉีดดาวเรืองเนี่ยดาวเรืองของพี่ตรงนี้กี่วันแล้วครับ
ตรงนี้ห้าสิบห้าวันตัดได้เลยครับ
ห้าสิบห้าวันตัดได้แล้วทีนี้ผมอยากจะทราบว่า ก่อนหน้าเนี้ย ที่ยังไม่รู้จักโสมแดงพี่ฉีดเออพี่ปลูกดาวเรืองมันเป็นแบบนี้ไหมครับ
ไม่เป็นแบบนี้
ลักษณะคือ
มันจะจ่อยๆ
จ่อยๆ
อ่าและโรคมีเยอะ
แล้ว ครับผมโรคก็เยอะแล้วได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาใช้แล้วมันดียังไงครับ
ก็ดีทุกอย่างดูดอกก้านใบ
ใบเขียวชุม
นะสวยใบเขียวไม่มีโรคมีภัย
โอ้ ไม่มีโรคมีภัยโอ้โหสุดยอดครับไม่มีโรคมีภัยครับได้ยินไหมครับ
อ่า คือโรคภัยคือโรคลา
ครับโรคลา
อ่าโรคลาไม่มี
ครับผม
ไม่ค่อยมี
ครับ
และดอกดูว่าดอก
ครับก็คือดอกดอก
สวยสวยมาก
ดอก
โตนะ
เออตรงนี้มันจะสวยกว่าตรงนี้นะ
นี่หักประมาณสองนิ้ว
เห็นป่ะ
ครับผมแล้วอัน
ผ่าศูนย์กลาง
มันไม่ใช่แรก
นี้ตรงนี้มันเอ่อกี่วันแล้วครับเนี่ยดาวเรืองตรงเนี้ย
ตรงนี้ห้าสิบห้าวัน
ห้าสิบห้าวันแล้วก่อนที่
เขาบอกตายเจ้าของเขาอยู่ตรงนี้ถ้ารักเขาเราตายเลยติดคุกหัวโตเลยเขาบอก
<laughs> ว่าถ่ายรูปแสดงว่ามันมันคงนะ
เขาบอกเออเขามาถ่ายรูปเขาว่ามันสวยมันไม่เคยสวยไงแล้วมันอยู่ข้างทางด้วย
ครับผม โอ้จะมาเที่ยวนี้ชัดเจนเลย
เออเออมันอยู่ข้างทาง
ครับผมแล้วอันนี้อ่าผมอยากจะทราบว่าอันนี้คุณพี่
เห็นป่ะทางนี้มันจะสวยกว่า
อ่าฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
นะ
ตรงนี้ฉีดไปประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้งแล้วอัตราในการฉีด
เห็นป่ะเนี่ย
ก็เล็กหน่อย
ครับผม
พอพรุ่งนี้ทั้งหมดเราไม่ตัด
ก็ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม ครับผม
แต่ตอนนี้ สิบซีซี
สิบซีซี
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ฉีดให้เป็นฝอยๆฝอย
ครับผมอันนี้ก็คืออันนี้คือฉีดมาทั้งหมดสี่ครั้งแล้ว
ถ้าเรารอถึงยี่สิบไม่ได้นะ
ๆสี่ครั้งแล้ว
เออไม่ได้
ครับผมแล้วอันนี้ผมอยากจะให้อ่าคุณพี่อ่าสนอ
ครับ
ให้ความมั่นใจว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไงแตกแขนงยังไงมันดกยังไงครับสักเล็กน้อยครับให้เกษตรกรได้มั่นใจครับ
เมื่อก่อนใช้ยี่ห้อเอ่อยี่ห้อนี้นะที่ปลูกนะพันธุ์นี้
ครับผมครับผม
แต่ ยอดมันจะเรียวและไม่มีแขนงมีต้นประมาณสองสามดอก
อ่าอ่า อ๋อต้นสองสามดอก
อ่า แต่มาใช้โสมแดงนี่ต้นหนึ่งยี่สิบกว่าดอก
โอ้ยพาพาดูเลยครับ
อ่านี่ครับนี่
โอ้โหเป็นไงครับนี่
ยี่สิบกว่าดอกดูเนี่ยแล้วดอกดูเนี่ย
อ่ะพี่น้องเกษตรกรดูเองเนี่ยครับเนี่ยแล้วก้านก้านเป็นไงประทับใจก้านไหม
ก้านโอ้โหก้านยาวตัดง่ายตัดง่าย
ครับผมโอ้ยมันมันเป็นทุกหรือมันดีทุกอย่างนะ
ทุกอย่างทุกอย่างแล้ว
ก้านยาวตัดง่าย
แล้วดูใบจะเขียวปัด
โอ้ไม่ไหว
โอ้โห
อยู่
ครับ
ตายตายก่อน
ไม่มีโทรมเลย
ครับผม เขียวเขียวปัดเขียวปัดกับเขียวจึงนี่มันอย่างเดียวกันไหม
มันอย่างเดียวกัน <laughs> อย่างเดียวกัน
ครับผมดูอพาดูครับนี่
อ่า อ่าเขียว
พี่น้องดูครับนี่ความดูดูแขนงครับนี่นี่
แขนงเนี่ยจะมีทุกดอก
ใช่ไหม
เนี่ยแขนงเนี่ย
ปกติต้นหนึ่งนี่มันจะมีกี่ดอกนะ
ต้นบางทีก็อย่างน้อยๆที่ที่ที่ปลูกมาไม่ได้ใช้โสมแดงใช่ไหม
ครับผม
ก็ประมาณสักสิบดอก
สิบดอก
อืมแต่นี่แขนงออกถึงยันโคนเลย
แต่ โอ้โห นี่แขนงยันเห็นครับ
เนี่ยยันโคนเนี่ยดอกทั้งนั้นเนี่ย
อ่าพี่สนอบอกแขนงยันโคนดูครับโน่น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 
เนี่ยยันโคนเลยเนี่ย นี่นี่ เนี่ย
ดูครับ
ดอกทั้งนั้นเลย
โอ้โหนี่ยังไม่เต็มที่ใช่ไหม
อืม นี่ยังยังไม่เต็มที่
อันนี้อ่าคุณพี่สนอตัดไปกี่เมตรแล้วครับ
นี่เพิ่งเริ่มตัดไปมีดที่แล้วมันก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่เท่าไหร่นี่แต่มันจะเริ่มเยอะขึ้น
อ่า เริ่มเยอะขึ้นแล้ว
โอ้โหชัดเจนไหมครับและ
ถ้ามีดสามมีดสี่เนี่ยตัดกันไม่ไหวเลยเนี่ย
ครับผมแล้วอันนี้อัดโสมแดงนี่ชุดเท่าไหร่ครับ
ไอ้ชุดนี้ซื้อไปแปดร้อยแปดร้อยบาท
แปดร้อยอันนี้อ่ะใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่าแปดร้อยสิบแต่อันนี้มันโอ้โหแล้วตัวนี้ดอกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้าดอกใหญ่
ปีนะพี่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยเออเออไม่เคย
ไม่เคยเจอใช่ไหม เพิ่งจะมาเจอเนี่ยก็ถึงบอกครับสโลแกนที่บริษัทครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะครับนี่ครับเป็นคุณพี่สนอเป็นความโชคดี
ไง
ครับผมนะก็ ชัดเจนนะครับก็สุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
อ่า
ครับ
ข้อมูลดีๆจากคุณพี่สนอและคุณพี่อะไรนะ
ทองดีค่ะ
อ่าคุณพี่ทองดีครับครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง
อืม
อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยเกษตรกร ได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและโสมแดงยังช่วยปรับสภาพดินฟื้นฟูดินทำให้พืชเจริญเติบโตไวจะออกผลดีออกผลดกถ้าเป็นดาวเรืองครับดูสังเกตดอกครับก้านยาวครับยาวๆใครก็ชอบนะครับแต่ดอกโตยาวใหญ่โตครับใครก็ชอบครับครับผมก็ ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนเออ